เผลอแป๊บเดียวปี สองพันยี่สิบห้า ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาวงการภาพยนตร์นี่คึกคักมากครับ มีโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เปิดตัวเพียบเลยครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ความคาดหวังมักมาพร้อมกับความผิดหวังเสมอ ภาพยนตร์หลายเรื่องมีทุนสร้างมหาศาล ดาราก็ระดับท็อปของวงการ แต่พอหนังฉายออกมากระแสกลับเสียงแตก หรือบางเรื่องถึงกับขั้นเงียบกริบ มาลองดูกันครับว่าทำไมหนังเหล่านี้ถึงไปไม่ถึงฝั่งฝัน มันผิดพลาดที่ตรงไหน ในมุมมองของแฟนหนังและนักวิจารณ์ บางเรื่องคุณอาจจะไม่เห็นด้วย และบางเรื่องคุณอาจจะชื่นชอบก็ได้ หนังดีไม่ดี ขึ้นอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลครับ ดูให้สนุกนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ เลยครับ อันดับที่ สิบ กับหนังดราม่าจากนิยายขายดี ของเจ้าแม่นิยายรักคอลินฮูเวอร์ ผู้แต่ง It Ends With Us เรื่องนี้ Regretting You ได้นักแสดงสาวแมคเคนนาเกตกับอดิสันวิลเลียมมารับบทแม่ลูก ซึ่งเรื่องนี้ฐานแฟนคลับนิยายเขารอกันเยอะครับกะว่าจะได้ไปนั่งร้องไห้ซึ้งๆในโรง เรื่องราวจะเล่าถึงความสัมพันธ์ที่แตกร้าวของแม่กับลูกสาววัยรุ่น หลังจากต้องสูญเสียหัวหน้าครอบครัวไปในอุบัติเหตุครับ แล้วความลับบางอย่างเกี่ยวกับพ่อ ก็ค่อยๆ ถูกเปิดเผยออกมาทำให้ทั้งคู่ต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจและให้อภัยกันครับพล็อตฟังดูอบอุ่นหัวใจ และดราม่าหนักหน่วงตามสไตล์ผู้เขียนครับ แต่สิ่งที่นักวิจารณ์และคนดูส่วนใหญ่รู้สึกขัดใจ คือความเป็นละครหลังข่าวที่มากเกินไปครับ บทพูดดูประดิษฐ์ประดอย เหมือนหลุดมาจากนิยายตรงๆ โดยไม่ปรับให้เข้ากับภาษาคนพูดจริงๆทำให้การแสดงดู overacting การแสดงดูจงใจบีบคั้นอารมณ์เกินไป จนขาดความเป็นธรรมชาติครับทำให้ฉากซึ้งๆ ที่ควรจะเรียกน้ำตา กลายเป็นความน่าเบื่อแทน สรุปง่ายๆก็คือ เป็นหนังที่ทำมาเพื่อ service แฟนนิยายโดยเฉพาะ แต่คนดูหนังทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าไม่อินตามครับ อันดับที่ เก้า นี่ต้องบอกว่าเป็นงานอาร์ตตัวพ่อกับ Hurry Up Tomorrow โปรเจกต์หนังปิดไตรภาคอัลบั้มของศิลปินดัง The Weeknd ที่ได้นักแสดงสาวเจนน่าออเทกาจาก Wednesday มาร่วมแสดงนำ ซึ่งตอนเห็นชื่อนักแสดงกับผู้กำกับเทเอ็ดเวิร์ดชูสจากภาพยนตร์เรื่อง Wave แฟนหนังสายอินดี้ก็คาดหวังกันไว้สูงครับ ว่าจะเป็นหนังจิตวิทยาที่ลึกซึ้งกินใจ ซึ่งแน่นอนว่าหนังแนวนี้มักจะเลือกคนดูพอสมควรครับ เนื้อหาเรื่องนี้จะเล่าแบบนามธรรมหน่อยครับ เป็นแนว musical thriller ที่พาคนดูเดินเข้าไปสำรวจจิตใจที่บิดเบี้ยวของตัวเอก ท่ามกลางชื่อเสียงเงินทอง และความบ้าคลั่งในวงการบันเทิง โดยใช้เพลงเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักครับ คือพยายามจะวิพากษ์วิจารณ์สังคมมายา ผ่านภาพที่ดูหวือหวา และ surreal ครับ ซึ่งความอาร์ตนี่แหละครับที่เป็นดาบสองคม คือความเป็นส่วนตัวของผู้สร้างที่มากเกินไปครับ นักวิจารณ์หลายคนมองว่า หนังเรื่องนี้เหมือนมิวสิกวิดีโอยาว สอง ชั่วโมง มากกว่าภาพยนตร์ที่มีแก่นเรื่องที่ชัดเจนครับสำหรับแฟนคลับ The Weeknd อาจจะฟินกับเพลงและงานภาพ แต่คนดูหนังทั่วไปส่วนใหญ่บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าดูไม่รู้เรื่องและเข้าถึงยาก แต่นักวิจารณ์บางส่วนก็ชื่นชมความกล้า เรียกว่าเป็นงานศิลปะที่สวยแต่รูป แต่สอบตกในฐานะเล่าเรื่องสำหรับคนทั่วไปครับ อันดับที่ แปด เรื่องนี้ต้องบอกว่าเจ็บปวดสมกับชื่อเรื่องครับ กับ Love Hurts ที่แฟนหนังทั่วโลกตั้งตารอ ที่มีนักแสดงนำอย่างโจนาธานคีควานจาก Everything Everywhere All at Once ที่ได้มารับบทพระเอกเต็มตัวครั้งแรก แถมยังได้ทีมผู้สร้างจากจอห์นวิกและ Nobody มาดูแลคิวบู๊ด้วย แฟนๆก็หวังว่าจะได้เห็นแอคชั่นมันๆแบบถึงใจพล็อตเรื่องมาทรงสูตรสำเร็จหนังแอคชั่นเลยครับ พระเอกเป็นนายหน้าอสังหาที่ดูติ๋มๆยิ้มแย้มแจ่มใส แต่จริงๆแล้วมีอดีตเป็นนักฆ่ามือพระกาฬที่หนีวงการมา พอศัตรูเก่าตามกินเจอ เขาก็ต้องงัดวิชาเก่าออกมาป้องกันตัวและคนที่รักครับ เรียกว่าพล็อตแนวเสือซ่อนเล็บที่คนดูชอบครับ แต่จุดที่ทำให้นักวิจารณ์และคนดูรู้สึกผิดหวัง คือบทภาพยนตร์ ถึงแม้คิวบูจะดูดีตามมาตรฐานทีมสร้าง แต่การเล่าเรื่องมันเดาทางได้ง่ายไปหมด ไม่มีจุดพีคหรือลูกเล่นใหม่ๆ เหมือนเอาหนังจอห์นวิกมาทำใหม่ในเวอร์ชั่นที่จืดลงครับทำให้เสน่ห์และความสามารถของโจนาธานที่เราอยากเห็น ไม่ถูกดึงออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ครับ สรุปเป็นหนังที่ดูได้เพลินๆ แต่น่าเสียดายของครับ แฟนๆ หลายคนบ่นว่าเฮียแกควรได้บทที่ดีกว่านี้ครับ อันดับที่ เจ็ด มาที่แนวแอคชั่นเบาสมองกันบ้างครับ กับ Bride Hard นำแสดงโดยตัวแม่สายฮาเรเบลวิลสัน เรื่องนี้ได้ผู้กำกับไซมอนเวสจาก Con Air มาดูแล คอนเซปต์ฟังดูน่าสนุกครับ คือการเอาหนังตลกมาผสมกับหนังบู๊ระห่ำสไตล์ Die Hard ในงานแต่งงาน ซึ่งหน้าหนังดูแล้วน่าจะบันเทิงเริงรมย์ครับกะขายความมันปนฮาเต็มที่พล็อตเรื่องคือเรเบลวิลสันรับบทเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่ดูโกโก้แต่จริงๆแล้วเป็นสายลับมือพระกาฬที่แฝงตัวมาครับ พอจู่ๆมีกลุ่มทหารรับจ้าง บุกยึดงานแต่งเพื่อนจับเป็นตัวประกัน เธอเลยต้องงัด skill นักฆ่าออกมา เก็บกวาดผู้ร้ายทีละคน เพื่อช่วยเพื่อนรักให้ได้แต่งงานครับ เป็นพล็อตสูตรสำเร็จที่เน้นความฮาและความวายป่วงครับ แต่ปัญหาที่ทำให้นักวิจารณ์ส่ายหน้าคือความพยายามที่จะตลกเกินงามครับ มุกส่วนใหญ่ดูฝืด และน่าอึดอัดมากกว่าจะขำครับ ฉากแอคชั่นก็ดูไม่สมจริง เหมือนดูหนังเกรดบีสมัยก่อน ทำให้ภาพรวมมันดูเก้ๆกังๆ จะมันก็ไม่สุด จะฮาก็ไม่สุดครับ เรียกว่าเป็นหนังที่ดูฆ่าเวลาได้เพลินๆ แต่ไม่มีอะไรให้น่าจดจำครับ แฟนหนังแอคชั่นหลายคนบอกว่าผิดหวัง กับงานกำกับของไซมอนเวสในเรื่องนี้พอสมควรครับ อันดับที่ หก ขยับมาที่ฝั่งสยองขวัญจากค่ายบลัมเฮาส์ครับ กับการ reboot ตำนานมนุษย์หมาป่ากลับมาอีกครั้ง เรื่องนี้ตอนได้ผู้กำกับลีเวนเนลจาก The Invisible Man มาดูแล แฟนๆ คาดหวังไว้สูงมากครับ ว่าจะออกมาดิบเถื่อน และระทึกขวัญเหมือนงานเก่า แต่พอหนังฉายจริง เสียงวิจารณ์กลับออกมาในทางตลกมากกว่าน่ากลัวซะงั้นครับ เรื่องราวว่าด้วยชายหนุ่มที่พาครอบครัวหนีจากความวุ่นวายไปอยู่ในป่าลึกเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อเขาถูกสัตว์ร้ายปริศนากัดเข้า และเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ค่อยๆ กลายร่างเป็นอสูรกายที่คุกคามลูกเมียตัวเองครับพล็อตดูเหมือนจะดีครับ เน้นความกดดันในครอบครัว ผสมกับตำนานปีศาจ แต่จุดที่ทำเอาหนังโดนแซวหนักมากก็คือ ดีไซน์ของมนุษย์หมาป่าครับ แทนที่จะดูน่าเกรงขาม หรือน่าสยดสยองแบบสัตว์ร้าย กลับดูเหมือนคนใส่ชุดมาสคอตหรือตุ๊กตาหมีเปื้อนฝุ่นซะงั้นครับทำให้อารมณ์ร่วมของคนดูสะดุดทันทีที่เห็นตัวเต็มๆ บวกกับหนังไปเน้นดราม่าผัวเมียทะเลาะกันเยอะเกินไป จนฉากไล่ล่าที่ควรจะมันกลับแผ่วลงครับ สรุปคือเป็นการ reboot ที่ไปไม่สุดสักทางครับ จะดราม่าก็ไม่ใช่ จะสยองก็ไม่เชิง และไม่น่าจดจำเท่าไหร่ในจักรวาล monster ของ Universal ครับ อันดับที่ ห้า ต้องบอกว่าน่าเสียดายฝีมือระดับตำนานครับ กับหนังแก๊งเตอร์ฟอร์มป๋าที่มีโรเบิร์ตเดอนิโรมาเล่นควบคู่ทั้งสองบทบาท ทั้งวีโตเจโนวิสและแฟรงค์คอสเตโลสองเจ้าพ่อมาเฟียที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ซึ่งปกติหนังแนวนี้แฟนๆจะคาดหวังความเข้มข้นระดับ The Godfather เลยครับ เพราะทีมสร้างก็เก่าเกมทั้งนั้น หนังเล่าเรื่องความขัดแย้ง และการชิงไหวชิงพริบของสองตระกูลมาเฟียในนิวยอร์กยุค ห้าสิบ ครับ ซึ่งเป็นยุคทองของวงการอาชญากรรม หนังพยายามจะถ่ายทอดบรรยากาศความตึงเครียด และการหักเหลี่ยมเฉือนคมของสองเจ้าพ่อใหญ่ที่ต้องแย่งชิงความเป็นหนึ่ง โดยมีฉากหลังเป็นการวางแผนลอบสังหารที่โด่งดังในหน้าประวัติศาสตร์ครับ แต่พอออกฉายจริง หนังกลับโดนนักวิจารณ์และคนดูบ่นว่าเชย และการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างช้าครับ เหมือนดูหนังยุคเก่าที่ขาดลูกเล่นใหม่ๆ แถมเทคนิคลดอายุที่ใช้กับหน้าตาของเดอนิโรก็ยังขัดตา ทำให้การแสดงที่ควรจะทรงพลังกลับดู drop ลงไปครับ สรุปง่ายๆคือเป็นหนังที่ดูได้ครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับชื่อนักแสดงและผู้กำกับแล้ว ถือว่าน่าผิดหวังไปนิดครับ กลายเป็นหนังที่ดูจบแล้ว แทบไม่มีใครพูดถึงต่อเลยครับ อันดับที่ สี่ มาที่ฝั่งแอนิเมชันกันบ้างครับ กับเหล่าตัวสีฟ้า Smurfs สองพันยี่สิบห้า คือเรื่องนี้ตอนเห็นรายชื่อนักพากย์ที่มีตัวแม่ระดับโลก อย่างรีฮาน่ามาพากย์เสียง และร้องเพลงประกอบให้ด้วย กะว่าปังแน่นอนฟาดเงินผู้ปกครองได้ชัวร์ๆแต่พอหนังฉายจริง กลายเป็นว่ากระแสตีกลับในเรื่องของดีไซน์เป็นหลักเลยครับ ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากสำหรับหนังที่สร้างจากคาแรคเตอร์ที่คนรักครับพล็อตเรื่องภาคนี้ก็สูตรเดิมครับเหล่าตัวสีฟ้าต้องหนีจากการไล่ล่าของพ่อมดกากาเมล แล้วหลุดมาผจญภัยในโลกมนุษย์อีกแล้ว และมีฉาก musical ร้องเพลงแทรกตลอดเรื่องครับกะจะให้ดูทันสมัยเอาใจ Gen Alpha โดยใส่เพลงป๊อปและวัฒนธรรมสมัยใหม่เข้าไปแบบจัดเต็มครับ แต่จุดที่คนพูดถึงกันเยอะมาก ก็คืองานภาพครับ ความพยายามที่จะทำให้ตัวละครดูสมจริง มี texture ผิวหนัง มีเส้นขน มันกลับทำให้ดูน่ากลัว มากกว่าน่ารักในสายตาคนดูครับ บวกกับมุกตลกที่ใส่มาอาจจะดูฝืดเป็นนิดสำหรับผู้ใหญ่ทำให้ภาพรวมออกมาดูเก้ๆกังๆ ไม่สุดสักทางครับ ถือเป็นกรณีศึกษาเรื่องการออกแบบตัวละครเลยครับ นักวิจารณ์เลยมองว่าสอบตกทั้งในแง่ความบันเทิงและความน่ารักครับ มาต่อกันอันดับที่ สาม ครับ กับแฟรนไชส์ไซไฟระดับตำนาน Star Trek Section สามสิบเอ็ด เรื่องนี้ตอนประกาศสร้างแฟนๆ ตื่นเต้นกันมากครับ พอได้ตัวแม่ระดับ Oscar อย่างมิเชลโยกลับมารับบทนำ แต่พอหนังปล่อยลงสตรีมมิ่งปุ๊บหลายเสียงบ่นเสียดายครับว่า ทิศทางของหนังมันดูหลุดจากความเป็น Star Trek ที่เน้นปรัชญาและความลุ่มลึกไปพอสมควร กระแสจากแฟนเดนตายส่ายหัวกันแรงมากครับ เรียกว่าผิดหวังจนกลายเป็นดราม่าในบอร์ดหนังไซไฟเลยทีเดียว เรื่องราวในภาคนี้จับเอาตัวละครจักรพรรดินีจอร์จิอู จากจักรวาลคู่ขนาน มาทำงานให้กับหน่วยลับ Section สามสิบเอ็ด ครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานสีเทาๆ ที่คอยทำภารกิจสกปรกเพื่อปกป้องสหพันธ์ดวงดาว หนังพยายามจะฉีกจาก Star Trek เดิมๆ ที่เน้นปรัชญาสำรวจอวกาศให้กลายเป็นหนังสายลับแอคชั่นที่มีความ dark และความรุนแรงขึ้นครับ แต่ปัญหาหลักที่ถูกวิจารณ์คือบทภาพยนตร์ที่พยายามจะทำให้ดูเท่และ dark จนเกินงามครับ บทพูดดูประดิษฐ์ประดอย ประกอบกับงาน production ที่ลดสเกลจากหนังใหญ่ มาเป็นหนังลงสตรีมมิ่งแทนทำให้ความอลังการมัน drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัด แฟนๆ หลายคนเลยรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ Star Trek ที่พวกเขารู้จักและรักครับ สรุปคือเป็นการทดลองแนวทางใหม่ ที่อาจจะยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ครับ อันดับที่ สอง กับโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของ Netflix ที่ได้ สอง พี่น้องรุสโซจาก Avenger มากำกับ เรียกว่าเป็นหนังที่ทุ่มทุนสร้างสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสตรีมมิ่งเลยก็ว่าได้ครับ เรื่องนี้ทุนสร้างมากกว่า สามร้อย ล้านเหรียญ ความคาดหวังนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ระดับเพดานบินสูงลิบแต่พอหนังปล่อยออกมา กระแสกลับเงียบกริบและออกไปทางผิดหวังซะส่วนใหญ่ครับ นักวิจารณ์หลายสำนักมองว่ามันยังขาดเสน่ห์ไปพอสมควรครับ เรื่องราวในเรื่องนี้เซตฉากเป็นยุค เก้าสิบ แบบโลกคู่ขนานครับ เล่าถึงการเดินทางของมิเชล ที่รับบทโดยมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์เด็กสาวกำพร้าที่ต้องเดินทางออกตามหาน้องชายที่หายไป โดยมีหุ่นยนต์ของเล่นลึกลับ กับคนขับรถบรรทุกมาดกวน ที่รับบทโดยคริสแพทร่วมเดินทางไปด้วย ท่ามกลางบรรยากาศของอเมริกาที่ล่มสลาย จากสงครามระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ ครับ หนังพยายามผสมผสานความเหงา เข้ากับการผจญภัยไซไฟ แต่จุดที่น่าเสียดายและเป็นประเด็นวิจารณ์หลักๆ คือความไม่เข้ากันขององค์ประกอบครับ แม้งานภาพจะดูอลังการงานสร้าง แต่บทหนังกลับรู้สึกว่ามันยืดเยื้อและหาจุดพีคไม่เจอ เคมีระหว่างนักแสดงนำอย่างมิลลี่กับคริสแพทก็ดูเล่นกันคนละคีย์ทำให้คนดูอินตามได้ยากครับ กลายเป็นว่าทุนสร้างมหาศาลถูกใช้ไปกับ ซี จี ที่สวยแต่รูป แต่เนื้อหาข้างในอาจจะยังขาดแรงดึงดูดไปหน่อยครับ มาที่อันดับที่ หนึ่ง ครับ ที่สุดของความพังพินาศปีนี้ Snow White ฉบับคนแสดง เรียกว่าเป็นหนังที่เสียงแตก และเป็นกระแสพูดถึงมากที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้ครับ ด้วยความที่เป็นดิสนีย์คนก็คาดหวังมาตรฐานไว้สูงมาก แต่พอหนังออกมาจริงๆ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันแปลกๆไปหน่อย คือ production มันใหญ่นะครับ แต่ทิศทางของหนังอาจจะทำให้แฟนคลับรุ่นเก่ารู้สึกเข้าไม่ถึงครับ ในเวอร์ชันนี้เขาตีความใหม่หมดครับ เนื้อเรื่องไม่ได้โฟกัสที่เจ้าหญิงรอรักแท้จากเจ้าชายแล้ว แต่เปลี่ยนเป็นสโนไวท์ที่รับบทโดยเรเชลเชคเลอร์ ให้เป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง ต้องหนีจากการไล่ล่าจากราชินีใจร้าย ที่รับบทโดยเกากาดอตไปรวมกลุ่มกับคนแคระทั้ง เจ็ด เพื่อวางแผนกอบกู้อาณาจักรและชิงบัลลังก์คืน คือหนังพยายามปรับโทนให้ดูจริงจังและทันสมัยขึ้น เน้นเรื่องพลังของผู้นำและการต่อสู้ มากกว่าความโรแมนติกแฟนตาซีแบบเดิมครับ แต่จุดที่น่าเสียดายและคนบ่นกันเยอะ คือเรื่องงานภาพ ซี จี ไอ โดยเฉพาะแก๊งคนแคระครับ ที่ดูแล้วมันยังลอยๆหลอกตาไปนิดนึงสำหรับทุนสร้างระดับ สองร้อย ล้านกว่าเหรียญ บวกกับการเปลี่ยนแก่นเรื่องไปเยอะทำให้เสน่ห์ความขลังแบบการ์ตูนต้นฉบับมันหายไป สรุปง่ายๆ คือมันเป็นหนังที่พยายามจะดีครับ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาอาจจะยังไม่ตอบโจทย์แฟนๆส่วนใหญ่เท่าไหร่ ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงของดิสนีย์ในปีนี้เลยครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับ สิบ หนังยอดแย่แห่งปี สองพันยี่สิบห้า ฟังจบแล้วเห็นตัวเลขทุนสร้างแต่ละเรื่องแล้วเสียดายแทนเลยใช่ไหมครับ ปีนี้ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงในฮอลลีวูดจริงๆครับ แค่มีเงินถุงเงินถัง หรือมีดาราดัง ก็ไม่ได้การันตีว่าหนังจะออกมาดีเสมอไปครับ ถ้าบทมันพังทุกอย่างมันก็จบ มีใครดูเรื่องไหนไปแล้วบ้าง เรื่องไหนดีเรื่องไหนไม่ดี หรือมีเรื่องไหนที่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ผมอาจจะพูดแรงไปหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบแนวทางในการทำคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ